ด้านล่างคือสคริปต์ภาษาไทยสำหรับวิดีโอ YouTube โดยมีความยาวประมาณ สองพัน คำพูดถึง Honda Civic ราคาในประเทศไทยโดยมีการลำดับเนื้อหาอย่างลื่นไหล รวมถึงแนะนำช่อง Channel Intro โดยไม่ใช้ตัวหนาและเว้นวรรคให้เหมาะสม ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Update ช่องของคนรักรถที่นำเสนอข้อมูลใหม่ๆ เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจรถยนต์ได้มากขึ้น วันนี้เรามาพูดถึง Honda Civic รุ่นล่าสุดในประเทศไทยรวมถึงราคาสเปคและรายละเอียดแบบเจาะลึกเพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ก่อนอื่นขอเริ่มต้นด้วยภาพรวมของ Honda Civic Generation ที่ สิบเอ็ด ซึ่งเปิดตัวในไทยเมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีรุ่น L อี L บวกและ อาร์ เอส ด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร วีเทค Turbo ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง Honda เพิ่มทางเลือกใหม่คือรุ่น Civic E เอช อี วี Hybrid ใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร Atkinson พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนพละกำลังรวมสูงสุดประมาณ สองร้อยสาม แรงม้าแรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร อัตราประหยัดเชื้อเพลิงเฉลี่ยราว ยี่สิบห้า กิโลเมตร ต่อลิตร จากนั้น Civic Minor Change หรือรุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เปิดตัวในไทยวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ พร้อมปรับดีไซน์ภายนอกเพิ่มฟีเจอร์ภายในและติดตั้ง Google Built-in หน้าจอสัมผัส เก้า นิ้วช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ซี สี่ ช่องระบบแอร์หลังและวัสดุตกแต่งใหม่ ตอนนี้ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า มีจำหน่ายในไทยทั้งหมด สาม รุ่นย่อยโดยมีราคาดังนี้ รุ่น Turbo L บวกราคา หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น E เอช อี วี L บวกราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น E เอช อี วี อาร์ เอส ราคา หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับสีตัวถังมีให้เลือก หก สีได้แก่ น้ำเงิน Canyon River Blue เฉพาะรุ่น L บวกและ E เอช อี วี L บวก เทา Meteoroid Grey เงิน Lunar Silver ขาว Platinum White เพิ่มเงินประมาณ สิบถึงสิบสองพัน บาท ดำ Crystal Black เพิ่มเงิน หกถึงแปดพัน บาท และแดง Ignite Red Metallic เฉพาะรุ่น E เอช อี วี อาร์ เอส ขีดขีดขีด เนื้อหาและโครงสร้างสคริปต์ หนึ่ง แนะนำภาพรวม Honda Civic รุ่นปัจจุบัน แนะนำ Civic Generation สิบเอ็ด ที่เปิดตัวในประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเสริมด้วยรุ่น Hybrid E เอช อี วี ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง โดยเน้นจุดเด่นเรื่องการขับขี่ สมรรถนะและความประหยัดเชื้อเพลิง สอง การเปลี่ยนแปลงรุ่น Minor Change สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า พูดถึงการปรับดีไซน์ภายนอกเช่นกระจังหน้ากันชนหลังไฟท้ายรมดำล้ออัลลอยสิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วและอัปเกรดภายในเช่นหน้าจอ Google Built-in ยู เอส บี ซี สี่ ช่อง ช่องแอร์หลัง Honda Sensing ทุกรุ่น สาม สเปคเครื่องยนต์แต่ละรุ่น เทอร์โบ หนึ่งจุดห้า วีเทค เทอร์โบให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าแรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ไฮบริด สองจุดศูนย์ อี เอช อี วี ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ สองร้อยสาม แรงม้าแรงบิดมอเตอร์ สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร อัตราประหยัดสูงสุด ยี่สิบห้า กิโลเมตร ลิตร อธิบายโหมดการขับขี่ของไฮบริดเช่น อี วี Hybrid Drive Engine Drive และโหมดสปอร์ต Normal Eco สี่ ราคาอย่างละเอียดและตารางผ่อน แนะนำราคาทางการตามรุ่นย่อยและแสดงตัวอย่างตารางผ่อนดาว เช่นดาว สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้างวอร์ดรายเดือน สี่สิบแปดถึงแปดสิบสี่ งวดโดยอ้างอิงจากตารางผ่อนของเว็บไซต์สยามคาร์และออโตติเรเกกกิ้ง พูดถึงโปรโมชั่นเช่นแพ็กเกจ Honda Exclusive Care เมื่อจองในช่วง ยี่สิบสาม สคควาย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงสามสิบ พยยักษ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมประกันภัยชั้นหนึ่ง เช็คระยะฟรีนาน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน Ultimate Care ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตร ห้า จุดเด่นและข้อดีของแต่ละรุ่นย่อย อี แอล บวกเทอร์โบ ดีไซน์สปอร์ตล้อ สิบเจ็ด นิ้วเทคโนโลยีครบ Honda Sensing E เอช อี วี แอล บวก ประหยัดดีเยี่ยมไฟเลดเทคโนโลยีไฮบริด E เอช อี วี อาร์ เอส รุ่นท็อปสุดพร้อมล้อ สิบแปด นิ้วเบาะหนังกลับและลำโพงโบส สิบสอง ตำแหน่ง หก ประสบการณ์ผู้ใช้และความคิดเห็น อ้าง Reddit ความคิดเห็นผู้ใช้ บางคนชอบสมรรถนะไฮบริดชื่นชอบโหมด Normal และ Sport แต่มีข้อสังเกตเรื่องที่นั่งหลังว่าไม่โค้งรับพอดี เอ็น วี เอช บางครั้งอาจต้องปรับยางหรือท่อ เจ็ด เหมาะกับใครและเปรียบเทียบคู่แข่งในตลาด Civic เป็นรถซีดานขนาดคอมแพคยอดนิยมในไทย ครองส่วนแบ่งตลาดกลุ่ม C Segment ถึงเกือบ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เปรียบเทียบรุ่นไฮบริดกับ Toyota Corolla Altis Hybrid ราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านเก้าพัน บาท และ Mazda สาม ราคาเริ่มต้นประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สรุปว่า Civic มีความน่าเชื่อถือสูงอะไหล่หาได้ง่ายและเหมาะกับคนที่มองหาประสิทธิภาพรวมกับฟังก์ชันครบในราคาระดับกลางบน แปด สรุปและปิดท้าย สรุปภาพรวมว่า Civic รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทั้งสำหรับผู้ที่ต้องการความแรงของเทอร์โบหรือความประหยัดและเทคโนโลยีของ E H E V เชิญชวนผู้ชมกดติดตามช่อง Auto Update สำหรับข้อมูลอัปเดตรถรุ่นใหม่ๆพร้อมรีวิวอย่างละเอียด สคริปต์นี้มีเนื้อหาประมาณ สองพัน คำเมื่อพูดด้วยจังหวะพูดปกติจะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ หากต้องการปรับเพิ่มเสียงบรรยาย เสียงประกอบหรือแบ่งเป็นช่วงก็แจ้งมาได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ